กลุ่ม Onepiecebountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ก็รับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative เช่นเคยนะฮะคลิปนี้นะครับผมผมกลับมาเล่นกับ Marshall D. Teach นะครับผมเคยมีคนขอมาก็เดี๋ยวกลับมาทำให้สำหรับคลิปนี้นะฮะมาเซตกับ damage นะครับผมเป็นสายหมัดเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นเรื่องของฟรีเอ่อเหรียญสามฟรีนะครับผมตอนแรกใส่เหรียญสามไคโดไม่ work นะฮะก็เลยต้องใส่เป็นพวก damage เลยนะครับผมยุคนี้กันธงไม่ได้แล้ว จริงๆตัวเนี้ยยอมนะแต่ว่ามี passive เรื่องของตีผลปีศาจแรงขึ้นนะครับผมที่ไปเล่นมารู้สึกว่ามันสู้โรเจอร์ไม่ได้แบบเออใส่ใส่โลกเก่าๆเนี่ยกันโรเจอร์ไม่ได้แม่งเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าโรเจอร์เยอะมากนะครับผมผมเล่นในแต้มประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เลยนะฮะก็บอกเลยว่าเล่นยาก สำหรับตัวนี้นะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมแล้วยุคนี้สายหมัดมันน้อยไงนี่มันมีลด damage กับพวกสายหมัดด้วยนะฮะแล้วก็มีย่น cooldown skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยมันตีผลปีศาจแรงขึ้นยี่เออสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะเหมือนจะแรงนะต้องใส่ damage เข้าไปด้วยนะครับเพราะจริงมันไม่ได้แรงมากนะแล้วก็เจอพวกเอสเน็กก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับผมยุคนี้สายโล่เติมเกตไม่ส่งคนยืนไม่มีเล่นยากยากนะก็จะเล่นเป็นแนวสายหมัดแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ซับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอย่างที่บอกเล่นเป็นแนวสายหมัดนะครับได้ทั้งหมดห้า tag เลยนะฮะแล้วก็มีย่น stun ด้วยนะครับยุคนี้ต้องมีย่น stun แต่พอใส่ย่น stun ก็ไปโดนหินนะครับโดนย่นหินนี่ไม่ได้นะตายรัวๆนะเออต้องบอกเลยนะครับผมแล้วก็เออใครอยากเติมเกมราคาถูกไปเติมกับเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกมาจากช่องพี่ด้วยนะเออเขาจะได้รู้ว่ามาจากช่องพี่อาจจะมีส่วนลดพิเศษก็ได้นะครับผม เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบบาทลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เซฮาฮาฮาข้าคือมาเชลเดเทสเลย <laughs> นะครับกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวแบบ ตัวเตี้ยมมากเลยนะครับผมยุคก่อนนี้เขาก็เทพเลยนะดอทมินได้เลยโอเคตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งดูดมาคุยกันตรงนี้ไอ้น้องขอสัมผัสเข้ามาทักหน่อยนะฮะดูดไม่ได้ <laughs> ดึงดึงเรโรไอ้โซโลนะแม่เราจะพูดโรเจอร์โรเจอร์เขามาแล้วระวังนิดนึงโอเคธงนำแล้วนะจ๊ะเติมเกตนะครับผมยืมบอกนะเติมเกตไม่สนคนยืนไม่มีเล่นยากยากนะฮะทำอะไรอื้อโซโลอุ้ยติด stun ไม่กลัวอุ้ยล้มออกมานะฮะอืมโอเคดูทมิน Black Hole Crusher ทมินเลยเออมีแต่ทมินทมินนะถอยออกมาแล้วก็ดูดมาคุยตรงนี้ต่อยเลยโซโลแตก อืมโอ้ยจริงต้องยอมล้มนะยอมล้มนะนี่ล้มแล้วเลือดมันจะเด้งนะฮะ อะไรโรเจอร์ฮะเอ้ยจอดว่าเอ้ยเกือบตายเตะหน้าเลย <laughs> ขาสั้นยังตายได้นะฮะโอ้จะได้อยู่ไหนขอดูดมาที่ว่าแรงแล้วมาโชกไปทีแปดพันนะมันน้อยจังวะเออมันน้อย <laughs> มันไม่ถึงหมื่นนะแม่ต้องใส่ เอ ที เค เพิ่มดูด Black Hole อีกเออเรียบร้อยนะครับผมตายเลยนะน้องงูเอาอีกดูดอีกเออชกมาเอาให้หลบได้ใจเย็น <laughs> มันหลบได้แล้วอย่าอย่าไอ้นิกะอุ้ยต่อยสองทีติดโบดตายเลยเรียบร้อยผม damage โคตรแรง แรงจริงโดดมาอีกโอ้โห skill หนึ่งมาเร็วนะฮะอืมเออโอ้โหโดนแม่เหล็กโดนแม่เหล็ก ลุกขึ้นมาโอ้โหโดนตัดเลือดนะครับตัวนี้แพ้ฐานะ นะยุคก่อนฐานะมันไม่ค่อยมีไงยุคนี้มันเยอะไปหมดเลยนะ โอเคดอทมิน โดดมันแน่เออดอนแล้วหนีหนีเออ <laughs> ดูดอะไรเยอะแยะดูดอีกเออต่อยโอ้ยล้มนะฮะจังหวะจังหวะเออถอยถอยถอยอุ้ยเอ็ดเน็กมาน้องงูน้องงูมาพี่ถอยก่อนอย่าตามพี่มาละเฮ้อไปแล้วจ้า โกยแล้วเฮ้ยมี เอฟ ซี มี เอฟ ซี เดินตามไอ้นี่แม่จะขอลายเซ็นไม่ให้หรอกเฮ้ยมันเฮ้ยมันตามอะไรขนาดนั้นวะทำไมมันตามเยอะจังไอ้นี่ไม่ให้ปาปารัสซี่เหรอเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วมันเอาเอ้ยมันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยดอทมินเอามาเอ้ยมันเออแปลกเว้ยแปลกเว้ยมันตามผมมาตรงนี้ อืมโอเค ขอดูดมานี่โรเจอร์ต่อยหน้าให้โอ้โห skill ยัดมาตายเลยนะ Black Hole โอ้ไม่โดนนะจังหวะ skill เพราะว่าไปอย่าตายนะโอ้โหผมโดนตัดเลือดไงอืมเรียบร้อยครับผมเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ธงก่อนแพ้นะฮะตานี้อืมโรเจอร์มาไม่ทันนะครับผมจังหวะอ้าวเฮ้ยเอาได้เฉยชนะไปเรียบร้อยโอ้โหเล่นยากนะบอกเลยโอเคเดี๋ยวไปตาที่สองกันเลยครับ โอเคมา gameplay ที่สองกันหน่อยนะฮะก็มาเชลดิทิชนะครับผมเรารอการมาของร่างใหม่ของเขานะครับผมสายหมัดหรือสายโลเราก็ไม่รู้นะฮะโอเคยึดไปก่อนธงแรกเพราะว่าน้องงูมันไม่เอาไงมันไปกลางเลยนะฮะโอ้โหน้องงูยุคนี้เอา <laughs> ไปก็จะตายแล้วผมจะสู้ยังไงก่อนนะแต่ว่านิกะถ้ามันไม่มีเดฟนี่ผมว่าเราน่าจะต่อยแตกอยู่นะฮะ อืมโอเคลองเล่นเติมเกตนิดนึงฮะอืมเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เติมเลยนี่มาแล้วจ้าเติมก่อนนะครับผมมีโรเจอร์ด้วยเล่นไงดูดมาหูยกระเด็นออกมานะอืมโดนแดมพังพังไว้โดนทุก skill โดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันเอ้าเฮ้ยอะไรวะตายได้ยังไง <laughs> มันโดนอะไรวะเมื่อกี้นะตายเฉยนะฮะสำหรับเอ่อไม่โดนมาคุยต่อยไปเลยโอ้โหเบาเกินเบาเกินนะทำไมมันเบาจังวะคือเราต้องล้มก่อนเว้ยมันถึงจะ buff เออเขาเรียกว่า buff parameter ให้เรานะครับผมคือเราต้องล้มก่อนทีหนึ่งฮะเมื่อกี้ถ้าเราดูดเลยมันก็จะไม่ได้นะครับมันมี passive ไงเวลาเล่นแต่ละตัวเราต้องดู passive นิดหนึ่งนะอืมสวัสดีครับโรเจอร์ต่อยดอกละสามพันเลยน้องโอ้ skill สองมาแล้วเฮ้ยทำไมมันแหลกแหลกมันเป็นอะไรโดดมาเลย Black Hole เรียบร้อยโอ้โหโรเจอร์เออเฮ้ออย่ามาแย้มกับเพนนางโดดมาอีกหนึ่งอุ้ยแตกเลยสามหมื่นนี่ไงเห็นไหมเออนะครับแรงเกินนะโอ้โหฝั่งนู้นนะครับผมยึดทมินเร็วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเราบูไม่ได้นะหนวดดำถึงแม้มันจะอย่างนี้เราก็บูไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่เอ็นแน่ จัดการมันเออเอ้ยอายามมาต่อมานี่ไอ้หนุ่มโอ้โหล้มนะมันเคาน์เตอร์พอดีเออสวยแชงมา support ใช้ได้ใช้ได้ทำได้ดีเนี่ยแชงเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้นะแชงรอยแผลที่ฉันฝากแกไว้นี่ไง <laughs> แรงจริงนะฮะดูดแม่งไม่ทำอะไรเลยนะตัวตานี้ คือเพื่อนแบกอ้าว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 เฮ้ยต่อยดิสโลกันดิสโลกันแล้วอือหือมันเอาเหลืองว่ะเฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนนะฮะนี่ดูดิเป็นสายโล่ที่อยู่ในธงไม่ได้นะเดินมาเลยต่อยอืมล้มก่อนเสียดายว่าไม่งั้นก็ เค โอ ไปแล้ว ใครมาข้างหลังอ่ะเอ้ยโซโลโซโลอุ้ยโซโลใส่ชุดเขียวเฟี้ยวจัดอืมเออ นี่ไงนี่ไง <laughs> ใส่ชุดเขียวแล้วคิดว่าเฟี้ยวอ่ะวะเฮ้ยเดินตายแล้วแม่ผมมีแฟนคลับเป็นโซโลปะเนี่ยดอทเมนเนี่ยนางไปก่อนแล้วใครจะสู้ก็สู้นะฮะไม่สู้แล้วคนหนึ่งอือ อะไร ดึงดิดึงดิ มาดินะฮะมันท้ายเกมไงเราเดินบวกเลยเออติด stun เฉยแล้วก็ Black Hole โดนหลอกเออไม่โดนขอหลบออกมานะใครใครใครดึงธงบ้านเฮ้ยดึงธงบ้านเลยเหรอเฟี้ยวจริงๆหลบออกมาก่อนนะฮะเข้าธงเข้าธง ดอทเมนโอ้โหเล่นยากกันนะจริงบอกตรงนะ หนวดดำนี่ <laughs> ไม่เพื่อนไม่แบกนี่ลำบากนะโอเคตาสุดท้าย ลดแลกแจกแถมมาเทพดอเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลยหลักสิบบาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดอเพชรต้อง Nut Ruttapol มาเทพดองเพชรเท่านั้น อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เดินทางมาถึง gameplay ที่สามกันแล้วนะครับผมเดินแบบทุลักทุเลนะฮะเพราะว่าอ้วนนะช่วงนี้ต้อง diet นะครับ subscribe หน่อยนะจะได้ไปซื้อเขาเรียกว่าน้ำยาเอ้ยขอไปซื้อยาลดความอ้วนนะฮะมาแล้วโอ้โหมาถึงกระเด็นเลยวิเกือบโดนเกือบโดนเอาละฮะเดินเข้าธงก่อนนะหรือว่าเล่นสไตล์สายหมัดไปเลยนะ Black Hole ไปไหนหนีไม่รอดหรอก <laughs> มีบทพิศาจนะโดนแรงบอกเลยนะครับผมแต่โซโลไม่มีนะโซโลมีแต่ฮาคิโอ้โหเล่นยังไงก่อนเล่นยังไงก่อนโอ้โหโอเด้งก็มา มีแต่ตัวรับมือง่ายนะฮะบอกเลย meta นี้ เมโลเมโลโอ้โหกระเด็นอีกแล้ว ทำอะไรได้บ้างเนี่ยบอกตรงบอกตรงดึงเลยดึงเลยเร็วเลยขอโดดมาเน่โอเด้งทำอะไรตรงกลางไม่ให้เสียนะดอนหนีมาต่อยหน้าเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ถ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันแสบนะมานี่มานี่ดูจากฝั่งตรงข้ามอืมเพื่ออะไรก่อน <laughs> หนีก่อนหนีแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เข้าเกตเข้าธงก่อนนะฮะอืมโอเคที่บอกนะตัวเล่นแบกไม่ได้นะตัวนี้ <laughs> เล่นยากเกินยอมรับเลยนะครับตัวเก่าๆเล่นยากอืมเฮ้ยแม่มีคนจะเหลี่ยมไว้ลูเฟ่ไอ้ลูเฟ่มันจะเหลี่ยมผมรู้มันจะ warp มานะฮะผมไม่ยอมหรอกจะต่อยข้ามมาตัวนี้มันมี skill warp ไงอืมฮะเดี๋ยวโดนแน่โดนดีแน่ต่อยหลอกไปทีนึงแล้วก็โดดมาเนี่ยเออ โดนโดนก็เรียกว่าซวยนะฮะจังหวะนี้ลูฟี่มันต่อยอุ้ยอะไรไอหุ่นกระแป๋งไอหุ่นกระแป๋ง Black Hole Crusher มาแล้วจ้า มีเนื้อเกิดนะฮะถามจริงเราคือสายโล่หรือสายหมัดนะฮะเดินบวกไปทั่วเลยอืมผมกำลังคิดถึงตัวดำร่างใหม่นะถ้ามันเล่นแบบเดินเร็วกว่านี้น่าจะโหดนะขี่ยูนิคอร์นอะไรเงี้ยอือหือ โอเคดึงให้ได้ดึงให้ได้โดดมันแน่เอ็กซ์เน็กโอ้โหอมตะไม่น่าเลยถอยก่อนเร็วๆฝั่งเขาไม่มีโรเจอร์นะยังพอเล่นได้นะขึ้นหนวดดำเนี่ยถ้าเจอโรเจอร์เยอะๆมันสู้ไม่ได้นะครับผม จริงๆผมไปเล่นมาโอ้โหเดือดร้อนนะเดือดร้อนเพื่อนมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงอะไรโซโล อะไรอะไรอะไรหรือดูด Black Hole ต่อยไปทีนึงนะเรียบร้อยอืมเอ้ยหลบมาหลบได้อย่าอย่าอย่าโซโลโอ้โหโซโลมีฮาคิมันจะฆ่ายังไงเนี่ยเอออ้าวเฮ้ยมาจากไหน <laughs> ฉันไม่ได้ดูดแกนะโอเด้งเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลมนะเดี๋ยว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 ยายาโอ้โหจบเลยครับผมแพ้เลยอย่างงี้เดี๋ยวมันกันธงไม่ก็ได้นะโดดมานี่ รักโฮ คือคือดึงเร็วโรเจอร์ดีมากยืนไว้แกไม่ต้องดึงฉันดึงเองโอ้ยชนะเฉยชนะหรือเปล่านะฮะเรียบร้อยครับผมโอ้โหเพราะหนวดดำนะเนี่ยโอ้ตาสุดท้ายนะอย่าลืมนะผมใหม่คลิปหน้ากับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ